สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Two World Journey เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับ มาปั่นจักรยานนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางนะครับ เขาทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะผ่านทางเอ่ออ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะปั่นไปยังเขื่อนขุนด่านนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอดูอีกทีนะครับว่าแฟนจะไหวหรือเปล่า ไปดูเส้นทางครับ ระวังหมาระวังหมา ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงมาตรการโควิดนะครับ ก็เราออกมาปั่นนะครับต่างจังหวัดกัน ซึ่งวันนี้ก็อากาศใช้ได้เลยครับ ฝนตกแต่เช้าเลย ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ไม่ได้สวมใส่แมสเนาะเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลจากผู้คนนะครับ เราก็ไม่ได้เข้าไปในชุมชนเลย ก็วิ่งลัดเลาะแนวเขาไปเรื่อยๆนะครับ ลองสังเกตสองข้างทางของเรา ก็จะมีแต่ทุ่งนานะครับ แล้วก็เป็นป่ายางนะครับ เดี๋ยวเราปั่นขึ้นเนินด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเนินซึมๆอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูขึ้นเนินกัน <laughs> เออสวยดีอะช่วงเนี้ย มาเรื่อยมาเรื่อยดูดิธรรมชาติมากอะ นี่นะครับซ้ายมือซ้ายมือ อ่าซ้ายมือนี้ไปคลองโบด ไป ลงมาด้านล่างกันครับไปดูบรรยากาศด้านล่างกัน ชมบรรยากาศหน่อย นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำคลองโบด ว้าว สวยนะครับลองดูวิว อ่ามาถึงแล้วอ่างเก็บน้ำคลองโบด
เอ้ย
เป็นไงบ้างกับระยะทาง เก้าจุดหกสอง กิโล เหนื่อยใช้ได้ใช่ไหม
เหนื่อย
นี่นะครับลองดูบรรยากาศตอนนี้ เวลา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่โมง สี่โมงครึ่งครับ บรรยากาศดีมากเลย ส่วนด้านหน้าของเรานะครับก็ข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
มีคนลงไปแคมปิ้งด้วย
ใช่ก็ด้านล่างนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวลงไป ด้านล่างนะครับ ของสันอ่าง ไปนั่งแคมปิ้งกันเนาะ ก็จะมีแบบวิถีชีวิตชาวบ้านมาหาปลากัน แล้วก็ตอนนั้นที่เรามาเรามีตรงนู้นเนาะที่เป็นเหยี่ยวเห็นปะที่บินอยู่น่ะ ไปเดี๋ยวเรา
เรือเกียวควายด้วย
ปั่นไปตรงด้านนู้นกันครับไป ไปเดี๋ยวเราปั่นด้านหน้าดีกว่า ไป บรรยากาศ
ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ น้อยกว่าที่เราปั่นขึ้นเขามาเมื่อกี้ ได้แค่แบบทางลาบ
ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวออกไปทาง ทางไหนนะทางซ้ายมือครับไม่แน่ใจทางไหนเหมือนกันอาจจะไปออกทางเอ่อ ทางไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูเส้นทางกันต่อนะครับ ระวังลื่นนะ ทางโค้งระวังลื่น ไปต่อโลก ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ ช่วงนี้น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็มอ่างเลย ปกตินะครับพื้นที่ด้านหน้าเนี้ยเห็นที่นิ้วชี้ไหมครับ เราจะสามารถที่จะลงไปด้านล่างได้นะครับ มันจะเป็นเอ่อเป็นดอนทรายขึ้นมานะครับ ช่วงที่หน้าแล้ง แต่ช่วงนี้ก็ฝนลงมาเยอะนะครับ น้ำเต็มอ่างเลยครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ ตอนนี้เราก็เก็บไปได้สองอ่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ว่าจะไปกันที่เขื่อนขุนด่านกันต่อนะครับ ลองดูบรรยากาศครับ บอกเลยว่าชิลมากโอ้ไปครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่เขื่อนขุนด่านกันต่อนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงสี่สิบแล้วนะครับ ก็เกือบห้าโมงแล้ว เหมือนแถวนี้น่าจะฝนตกแล้วนะครับ พื้นก็แฉะๆอยู่ด้วย ทางโน้นไม่รู้เจอฝนหรือเปล่า มืดมาเลย ไปไม่เป็นไรครับ ลุยกันไปเส้นทางที่เราใช้นะครับ ก็เป็นเส้นทางออกมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือครับ ก็ซึ่งมาทางน้ำตกลานรักนั่นนะครับนี่ครับป้ายน้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย แล้วก็เส้นนี้นะครับจะไปออกทะลุตรงเอ่อเป็นอุทยานพระพิฆเนศนะครับ ไปตัดกับทางเส้นที่ไปทางเขื่อนขุนด่านครับอ่าใกล้ถึงแล้วนะครับ ทางออกเรานี่ครับ เราก็ปั่นออกมาทะลุแล้วนะครับ ตรงเส้นแยกที่ไปทางนางรองได้นะครับ น้ำตกนางรอง เป็นสี่แยกประชาเกษมนะครับโอเคแต่เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางเขื่อนขุนด่านกัน นี่นะครับแยกหน้าก็จะไปทางแยกน้ำตกนางรองนะครับแล้วก็เขื่อน ปราการนะครับขุนด่านปราการชลนะครับตรงไปจะเป็นน้ำตกสาริกา ซึ่งเราก็ต้องแยกออกขวานะครับ ไปทางเขื่อนขุนด่านน้ำตกนางรองนะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นกันมาได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับกิโลละ เดินทางกันต่อครับ ด้านหน้าของเรานะครับก็เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเป็นสันเขื่อน ที่เราจะไปกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ฟ้าครึ้มๆนะครับ บรรยากาศดีครับ อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเท่านั้นเอง อีกประมาณเจ็ดกิโลครับจะถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับทางเข้า น้ำตกนางรองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับไปทาง เขื่อนขุนด่านครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ แยกนี้ ถึงสักที่ สัญญาณไฟนะครับ ไป อ๋อฝนตกแล้วนะครับ แฉะเลยระวังลื่นระวังลื่น ระวังลื่นด้วยเส้นทึบอะระวัง ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ วันนี้สปริงเวย์ไม่ได้เปิดนะครับอดดูเลยก็น้ำเยอะอยู่นะครับข้างล่างที่เราผ่านมาเนาะ น้ำแบบเยอะครับตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็ปั่นมาประมาณ สามสิบหกจุดแปด กิโลก็ประมาณสามสิบเจ็ดโลเนาะ ก็เดี๋ยวกลับอีกก็ประมาณ อีกสามสิบเจ็ดกิโลครับ ก็เท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบสี่กิโล ก็น่าจะจบทริปนะครับกลับไปที่จอดรถ ก็วันนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม ไม่ได้ปั่นมาหลายเดือน
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
แต่มากับหมวกอันเก่ง <laughs>
ก็ดีนะครับช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับก็ทำให้เราแบบไม่ต้องแบบไปพบปะใครมากเนาะก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ ปั่นมาชั่วโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบสามละ ก็เดี๋ยวหกโมงนะครับ เราก็จะรีบเดินทางกลับนะครับ ก็เดี๋ยวกลับให้ทันเคอร์ฟิวครับ อีกประมาณร้อยโลนะครับ เดินทางกลับบ้านกัน ก็แต่ปั่นจักรยานก็เหลืออีกสามสิบเจ็ดกิโล
เรือมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
ดีเลยครับวันนี้มาถึง <laughs> นึกว่าจะเจอฝนนะครับ ฝนตกก่อนหน้าเรามา ก็พื้นก็แฉะอยู่นะครับ ก็ต้องระวัง ส่วนนี้ก็จบแค่นี้เนาะทริปนี้ก็จบกันที่นี่แหละเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็สำหรับทริปหน้านะครับ เราจะไปไหนกันหรือว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ก็ติดตามนะครับกับช่อง True Journey นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย